อะไรที่เราอยากสุ่ม เราก็สุ่มให้เพชรหมดไปเลย <laughs> เฮ้ยป๋าป๋าวิ่งอ้วนๆไปแบบเนี้ย วิ่งเบียดขาหนีบ เฮ้ย เฮ้ย มาเบิงตีล่ะ นั่น ผู้ทองฝากไปถึงผู้บริหารเกมบันไดนะว่าคนที่สนับสนุนเกมวันพีชคนนี้อ่ะกำลังจะจากไปเด้อนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ค่อยเข้าเกมนี้เด้อแล้วค่อยจะกดเข้าไปแบบนี้ เอาแอปออกแบบนี้ ปึ้ง ซุมเจ้าตามค่อยไปถึงใน stream อ่ะ พี่แป้งนี้กะมา ลงคลิปวันพีชหน่อยครับ พี่แป้งไม่สุ่มแล้วบอกครับ ไม่เล่นวันพีชแล้วบอกครับบอสบอกครับบอกสุ่มแล้วหรือไงมันบอกมีตังค์แล้วบอกครับเจ้าดูเพชรค่อย นี่ค่อยดองมาเลยด้วยนี่ เพื่อการนี้เลยด้วยนี่ เพื่อนี้กะแล้วไม่พอค่อยเติมบัตรสุ่มมาอีก แล้วมาถามว่าพี่แป้งไม่เล่นแล้วบอกหรือไง ค่อยรอ nika มานะเพื่อนเกลอจะไม่สุ่มได้อย่างไรร่างคนยักษ์แบบนี้ คนยักษ์แบบไหนแบบเนี้ยคนยักษ์ จะมามายักษ์อะไรตะระระตะตะ เราจะไปกาชากันอีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่งแอบสุ่มมาหลายตัวแล้ว และวันนี้เป็นการดีที่เราจะมาอัดคลิป ซึ่งคนดูวิวแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ มาอัปเดตรหัสค่อยกันหน่อยนะซุมเจ้าปึ้ง ดูซะว่านี่คนมันซุ่มมันเป็นแบบใด ครบทุกตัวนะคะ ไม่ว่าจะหน้าเหี่ยว หน้าเถ่า หน้าแก่ ถามว่าบูธสามค่อยมีกี่ตัวนี่ ปึ้ง ดูซะ บูธสาม EX ด้วยครับ มีสิบสามตัวแบบจุกๆครับ เห็นอะไรนี่ไหม มีแค่หนึ่งท่าน โซโล่อยู่คนเดียวเลย ที่ยังไม่ปลดล็อกเนาะ แต่วันนี้ค่อยจะปลดบูธสามกลางคลิปนี้ไปเลย เราจัดบัตรนี้ก่อนเลยนะ พศไม่ใช่พี่สาวนะ พี่สางกับเทพ nika คน เนาะ ตรงนี้เลยตึ้งเลยนี่ไง โอ้โห กดไม่โดนปุ่มมาเด็กปัง กดไม่โดนปุ่ม เฮ้ยอย่าบอกนะว่าครั้งแรกเราได้เลยปะเนี่ย เฮ้ย ทอง ทองทุกอย่าง เออ ทองไปก่อน ตอนนี้เรา เราทำทรงได้ไปก่อน เราไปเลย เราไปรัว ปัง มันจะต้องเป็นตัวอะไร มันจะต้องเป็น อื้อหือ โลบอกมาขนาดนี้ ก็รับไปเลยสิครับ กล้ามปูแบบแบบซูเปอร์มาเฮ้ย เมื่อกี้มันตัวใหญ่อ่ะ ถ้าเราลองกดข้ามแบบแบบชิคๆข้ามก็เกลือไปสิ เกลือเป็นซอล
เค็มแต่ดีขนาดนี้ก็ซอ original ไงครับ
แล้วเป็นนิ้วก้อยไหมปั๊บปั๊บเล็บขึ้นแหละแท้นี่แหละค่อยว่านะ มันจะมากับนามิเพราะ nika กับนามิมันสระอะเหมือนกันไง ครูแดงก็โบแน่หรอกว่ะ เฮ้ย ก็มาไวไปไวเกินพ่อหนุ่มมาไวไปไวเกิน มันจะออกมาเป็นรูปอะไรอ๋อให้ทาย ให้ซุมเจ้าทายว่ามันจะปักธงเป็นรูปอย่าง เป็นรูปนี้เลยธงชัยแม็กเอ็นไตคิดตัวเด็ดเด คิดตัวเต็เลยล่ะไปต่อเลยเอาอะไรกดดีวะ เอาจมูกกดจุ่มๆไป แล้วก็พยายามแต่ว่าบ่ติดเลยรองพื้นนี่แหละติด โอ้โหจินเบ ค่อยบอกเลยนะ มากับท้องทะเลจินเบอะนะ มีลุ้นด้วยนี่ มียิ้มมุมปากด้วยนี่แบบเนี้ย มียิ้มมุมปาก ฟุบมีความยิ้มมุมปาก เฮ้ยใช่ใช่ใช่ รู้ป่าวว่าแอบแอบไปเห็นนะตั้งแต่คราวที่แล้วที่เราสุ่มได้ของดีอ่ะ มันจะมันไม่ใช่แบบเนี้ย มันจะเป็นเอฟเฟกต์แบบอลังการ มันไม่ได้มาปักธง มันไม่ได้ปักธงชัยทางเข้ากรุงเทพเด้นี่ โอ้โห มาก็บอกแล้วมากับจินเบ มากับแปซิฟิก มากับความเกลือ หมดแล้วบทนี่หันซ้ายหันขวา เบิชเหม็นตดมากตอนเนี้ย หนูไปตายในท่อแอร์บ่รู้ไง ทำไมอ่ะ ห้องค่อยมันมีแต่กลิ่นตดกลิ่นขี้ อยู่ดีๆก็จะมีกลิ่นตดมากลิ่นขี้มาลอยมาทั้งที่ห้องก็ปิดมิดแล้วไม่ได้ตดเองด้วยนะค่อยใช้นิ้วชี้ และมากับจินเบ มากับทะเลอ่าวไทย วิ่งอ้วนๆไปแบบเนี้ย วิ่งเบียดขาหนีบ เฮ้ย เฮ้ย <coughs> เหลียวเบิ่งแน่ว่าเบิ่งติล่ะ นั่น โอ้ยมันมากันทั้งแก๊ง มันมากันทั้งหมู่บ้านด้วยเนี่ย ไป นี่ไง หัวมาแต่ไกลเอาอะเป็นดีดเป็นอะไรเป็น มันอยู่บสุกบ่หรือไง นี่ร่างกายกูเป็นอย่างนี่
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
อันนี้คือเราได้หนึ่งตัวแล้วนะ แต่เราต้องได้อย่างน้อยๆอ่ะ อย่างไม่ได้ไม่ได้สามตัว ซึ่งตอนนี้อย่างไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ได้ไม่ได้
เราได้มาแค่ตัวเดียว เมื่อกี้เรากดข้างไหนนะ เรากดข้างนี้หมดดวงแล้วเรานิ้วกลางต่อ ไปปรึ๊ดไปปรึ๊ด นี่ไหลมา ค่อยๆไหลมาที่ปลายนิ้ว แล้วก็มาคนเดียว ดึงคนเดียว เนี่ยละมันอยู่คนเดียวบ่มีใครห้ามใคร มันก็นั่งสมไป ป้าเป็นจะดีดจีสติงด้วยนะแปะบัดหนึ่งลิสีดวงแตกโบ๊ะ เฮ้ย นี่ไงก็แอฟโฟมาเลยอู้ตัวนี้ตัวนี้กะเผื่อมันอยู่ข้างล่างเนี่ยปั๊บเป็นไงครบสามสิบสองแค่วมาเลยนั้นเรากดไปพร้อมกันเจ้าส่งกำลังใจเข้ามากดพร้อมกัน
คนครับ ผมขอกำลังใจหน่อยครับ
สามสองหนึ่งปึ้งโอ้โห เอามือถอยไปเลยนะไม่ต้องกดด้วยแล้วโอ้โห ทั้งแดงทั้งดำทั้งอะไรฝากไปถึงผู้บริหารเกมบันไดนะว่าคนที่สนับสนุนเกมวันพีชคนนี้อ่ะกำลังจะจากไปเด้อนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ค่อยเข้าเกมนี้เด้อค่อยอาจจะล็อกเอาท์ลบลบรหัสทิ้งไปเลยก็ได้มันอยู่ที่นี่ไฟเดชนีปูชีของค่อยอาจารย์โอดะจะรู้ตัวไหมว่าเกมเจ้านี่ค่อยจะบ่เล่นแล้วเด้ ไม่ต้องมาเอาใจ ได้ถือว่าเจ้าเลือกเองเด้อโอดะไม่อาจจะไม่อยากจะแตะต้องโทรศัพท์เครื่องนี้อีกเลยก็ได้เลยย่อมได้หึดะจะเอาไงเจ้าให้คริสมาบอกเจ้าให้คริสติน่าอากิล่ามาบอก เอาเบิดแล้วตัวนี้เนาะ เบิดอีหลีเลยนี่ไปถึงข่าวเพชรบ่นี่เจ้าเห็นเรื่องการที่แบบว่าคนเรามันเสียเงินเพราะเกมของเจ้านะมันเป็นเรื่องล้อเล่นบอกวะเจ้าเห็นว่าคนอื่นเขาจนแล้วเจ้าของเนี่ยได้เงินเจ้าของรวยเอารวยเอานี่เจ้าบ่เหลือตนติฮะบุคคลในโลกกว่าแปดสิบล้านคนนี่เสียเงินย้อนเจ้าอ่ะเจ้าบ่เหลือตนบ่เจ้าให้เขาแน่วะถือว่าค่อยขอไปเอาเออถือว่าค่อยขอไปเอา คนอื่นก็คิดคือจังค่อยอ่ะถ้าไม่ทองอ่ะแล้วก็มีทองให้ลุ้นได้บาทเราข้ามเลย มากับนามิอาจจะมีรุ้นนานละ luffy กระโดดหัวหยองมาเลยเป็นแก๊งภูทองโอ้จ่ายแล้ว หยองมาคือกันหยองคือกันนี่ เฮ้ย ปลาปลา มาแล้วปะมาแล้วปะเอามาควรหน้าดีใจลอกว่ะท้องตัวเบิดไปตั้งเท่าไหร่เอาโชคดีด้วยนี่มากับนามิได้นี่คือแต้มกาซาก่อนแต้มนี้เราต้องใช้เท่าไหร่สองร้อยสี่ครั้งเป็นเท่าไหร่เป็น สองสี่แปดร้อยเป็นพันหกพันหกแล้วแลกได้เราบอกอีหลีตินี่แล้วตอนเราได้แปดร้อยแล้วคือบอกมาแลกอันนี้โอ้ตัวหนึ่งเลยเนี่ยนี่มันบอกได้ได้ง่ายๆแล้วตัวหนึ่งน่ะคือบอกมีไผบอกเจ้าคือบอกสอดหน้าเข้ามาทะลุกล้องเข้ามาบอกค่อยแน่คนดูหัน นี่นะมากนามิเพื่อว่า อาจจะมีความเป็นไปได้สูงต่ำเป็นไปได้ต่ำต่ำมาก มากับโอ้ยทางลาดยางมาเลยอะแต่มีสิทธิ์ลุ้นเพราะว่าอาจจะเป็นภูทองไงล่ะ ฮะฮะหรือ
อะไรอะไรอะไรวะอะไร
บ่แน่ บ่แน่หรอกเราไปไวเราไปไวนี่เราลองแบบปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ ปั๊บปั๊บปุ๊บปิ๊กอืออืออ่า โอ้ เฮ้ยปิ๊บ นั่นไง อย่าคิดไปเองอย่าคิดไปเองการเดินทางนี้ยังอีกยาวไกล ขอแบบแจมๆเออมาแบบแจมๆหน่อยดูวะไอ้ต้นคริสต์มาสฉลองหน่อยเฮ้ยภูทองค่อยๆไหลเลยอย่างเงี้ย อย่างเฮ้ย โอ้โห ตกใจอะดิเงามาสักคอสเพย์มาเลยนะเนี่ยคอสเพย์นี่กะมาปะเนี่ยเมื่อกี้มีตกใจนะมีชะงักเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็จะกดเข้าไปแบบนี้เอาแอปออกแบบนี้ปึ้ง แล้วกด นี่ยกเลิกค่อยไม่ใจไงค่อยป๊อต เรารีดไปให้สุดเลยกับ luffy ดีมังคี เออโป๊ะ ห้าฮ่าเรารีดไปให้สุดหลอด เราไปให้สุดหลอดเลย อืม ตูม มา อืด ตุชมังคีดิ luffy เดบรเซนเซียระเบียเซียเซนเซียเซนเซียเซียเดมเซียระเบียเซียเซนเราขึ้นบูธสามตามคำพูดเลยดีไหมล่ะ ทรัพยากรเราสามารถ เออมึงดีดตายมันแล้วเนาะ ดีดหลาย เอออัพกันให้เต็มแม็กเต็มคราบนานๆเรามาทีเราก็จัดให้ชาวโลกเขารู้ไปให้โอดะเขารู้ให้เจ้าของเกมมันรวยซะจนแต่กูเออเดี๋ยวค่อยแคปลง นี่ไงบูสามครับมามีใครตึงกว่านี้ไหม บอกเลยว่าสุดครับคราวนี้ปลดล็อกพลังอันหาญกล้าของบักก้างของเราไปครับเดี๋ยวเราไปลองลงสนามกันหน่อยดีกว่าว่ะมันจะคุ้มค่าต่อการสุ่มสำหรับสุ่มเจ้าไหมเดี๋ยวค่อยจะทำให้ดู เราไป battle กันเลยครับผม แล้วเราก็ดีดอยู่ผู้เดียวเลยแล้วก็ยืนเข้มขรึมกันหมดฝั่งนั้นมันดีดฝั่งนั้นมันดีดฝั่งนั้นมันดีดคู่ดูโอมาเลยนานเราม้วนเราม้วนแล้วเราเล็งเลย เราเล็งธงเลย นี่เราดึงเลย อืออือสแตมป์ไปแล้วเราก็ดึงครับเราก็ยืดเลย ทำไมเรามาดิอ่ะได้ข่าวว่าดึงนอกธงได้อ่ะไหนลองดิเฮ้ยป๋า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 เฮ้ย นี่ไงเราดึงนอกเฮ้ยดึงแบบบลูทูธเราไปดิครับอย่างเงี้ยเราดึงไปเลยเราดึงไปเลยนี่ไงต่อยไข่มันดิ ต่อยไข่มันดิ นี่ซัดเข้าให้ครับไปเกิดใหม่อ่ะเราก็ดึงกันไปอีกเฮ้ยห้าตัว ห้าธงแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเราจะชนะห้าธงปะ เรากันไว้เพื่อนเรากันไว้ เอ้า นี่ไงโอ้โห ยืดไปสุดแบบนี่ไง เราดึงไปอีกทีหนึ่งจำเขาให้ครับชนะห้าธงกันไปแจมๆ เอ็ม วี พี ก็จะเป็นใครไปล่ะถ้าไม่ใช่ค่อยอ่ะ เป็นไงบูธสามค่อย กดไลค์กดแชร์ให้ถึงหนึ่งหมื่นไม่งั้น EX ตัวหน้าไม่ทำแล้วเด้อไม่ถึง กดให้ถึงเน่คนดูบอกเอาไปร้อยเดียวเอาไปเลยหนึ่งร้อยไลค์ <laughs>